ในหัวข้อนี้นะครับจะอยู่ในหน้า 35 จะพูดถึงการหาอุณหภูมิผสมแล้วก็ความดันผสมนะครับ ก็คือเราจะเอาแก๊สนะครับมาผสมกัน อย่างเช่นเอาแก๊สก้อนสีแดงนะครับ ผสมกับแก๊สก้อนสีฟ้า แล้วออกมาและจะได้เป็นแก๊สก้อนสีเขียวนะครับ ทีนี้ในแก๊สนั้นมันก็จะมีปริมาณนะครับที่เราศึกษามา นั่นก็คือจะมีอุณหภูมินะครับ มีความดัน แล้วก็จำนวนโมล แล้วก็จะมีจำนวนอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นปริมาตรด้วยนะครับ ก็จะมี 4 ปริมาณหลักๆ สีแดงก็มีปริมาณ 4 ปริมาณนี้ ส่วนสีฟ้านะครับ ก็มีอุณหภูมิ มีปริมาตร มีความดัน แล้วก็มีจำนวนโมลเช่นกันนะครับ จากนั้นก็ผสมกันกลายเป็นแก๊สสีเขียว ทีนี้หลักการผสมกันเนี่ย เราจะใช้เกี่ยวกับกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ ในการผสมของแก๊สนะครับ ก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนผสมนะครับ จะมีค่าเท่ากับพลังงานรวมหลังผสมแล้วนะครับ ทีนี้แก๊สใช่ไหมมันเป็นแก๊ส ดังนั้นพลังงานของแก๊สนะครับ มันคือพลังงานจลน์ ดังนั้นเราก็จะทราบว่าเป็นพลังงานจลน์ก่อนผสมนะครับ มีค่าเท่ากับพลังงานจลน์หลังผสม ทีนี้เราก็มาทบทวนนะครับ วิธีการหาพลังงานจลน์ของแก๊ส มีสูตรว่าไงบ้างเอ่ย พลังงานจลน์ของแก๊สมีค่าเท่ากับ 3 ส่วน 2 PV ใช่ไหม3ส่วน 2 ความดันคูณปริมาตรนะครับ ซึ่งเราทราบว่าความดันคูณปริมาตรนั้นมันมีค่าเท่ากับจำนวนโมลคูณค่าคงตัวของแก๊สคูณอุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะครับ และก็ยังมีค่าเท่ากับจำนวนโมเลกุล คูณค่าคงตัวของโบลต์ซมันนะครับ แล้วก็คูณอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ดังนั้นแล้วให้เราเลือกใช้นะครับว่าเราจะเลือกใช้สูตรไหนตามความเหมาะสมเราลองมาหาอุณหภูมิผสมก่อนละกันนะครับ เราจะหาอุณหภูมิผสมเนี่ยเราก็ใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนี้แหละนะครับ พลังงานจลน์ก่อนผสมนะครับ มีค่าเท่ากับพลังงานจลน์หลังผสม ซึ่งสูตรที่มีอุณหภูมินะครับ มีอยู่ 2 สูตร ก็คือสูตร3ส่วน2 nRT นะครับ แล้วก็3ส่วน2 kBT
แต่วีอ่ะ
แล้วเราจะเลือกใช้สูตรไหนดีนะครับ สูตรที่เราเลือกใช้ ครูจะเลือกใช้สูตร3ส่วน2 nRT แล้วกันนะครับ สารสีแดงนะครับ แก๊สสีแดง ก็มีพลังงานจลน์นะครับ เท่ากับ3ส่วน2 nRT นะครับ บวกกับสารสีฟ้านะครับ ก็มีพลังงานจลน์เท่ากับ3ส่วน2 nRT ของสีฟ้าครูจะให้สีแดงเป็นเลข1แล้วกัน ส่วนสีฟ้าเป็นเลข2นะครับ ทีนี้เมื่อรวมกันแล้วนะครับ ก็จะได้พลังงานจลน์หลังผสมนะครับ ก็คือ3ส่วน2 n 3 R T 3นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า2ฝั่งมีอะไรเหมือนกัน ทั้ง2ฝั่งมีค่าคงที่เหมือนกันก็คือ3ส่วน2แล้วก็ค่าคงตัวของแก๊สนะครับ แล้วก็หารกันไปได้เลย หารกันไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับก็จะเหลือนะครับ จำนวน โมลของสารสีแดงนะครับ คูณอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน บวกนะครับจำนวนโมลของสารสี ฟ้านะครับ คูณกับอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน มีค่าเท่ากับ n 3 T 3ทีนี้ n 3 T 3คืออะไรนะครับ n 3ก็คือจำนวนโมลรวมนะครับ ส่วน T 3คืออุณหภูมิ ผสมนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่า จำนวนโมลรวมนะครับ คูณกับอุณหภูมิผสมนะครับ จะมีค่าเท่ากับ n 1 T 1บวก n 2 T 2ถ้าโจทย์เขาให้หาอุณหภูมิผสมแล้วก็ ย้ายข้างนะครับ เอา จำนวนโมลรวมนะครับไปหาร n 1 T 1บวก n 2 T 2ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้อุณหภูมิผสมออกมา ทีนี้จำนวนโมลรวมมันหายังไง จำนวนโมลรวมเนี่ยมันก็สามารถหาได้จากการเอา n 1นะครับบวก n 2เพราะว่าโมลของแก๊สนะครับมันสามารถรวมกันได้เลยเมื่อเอามาผสมกันเนาะ นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราจะมาหาความดันผสมนะครับ เราก็ใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ พลังงานจลน์ ก่อน ผสมนะครับ มีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ หลังผสมสมมติว่าเราผสมสารสี แดงนะครับ ที่มี ความดันแล้วก็มีปริมาตรค่าหนึ่งนะครับ สารสีแดงนี้ผสมกับสารสีฟ้านะครับ ที่มีความดันแล้วก็มีปริมาตรค่าหนึ่ง เมื่อผสมแล้วนะครับ ก็จะได้สารใหม่นะครับ เป็นสารสีเขียวนะครับ สารสีเขียวตัวเนี้ยก็จะมีนะครับความดันนะครับ เป็นความดันที่เกิดจากการผสมกันของแก๊สสีแดงกับสีฟ้า และก็จะมีปริมาตรนะครับ เป็นปริมาตรรวม ซึ่งเกิดจากการรวมกันของสารสีแดงแล้วก็สารสีฟ้า ทีนี้นะครับ ปริมาตรรวมเนี่ยนักเรียนจะต้องพิจารณาดีๆนะครับ ปริมาตรรวมนะครับ ถ้าเกิดกรณีรวมในภาชนะนะครับ ถ้าเกิดเรารวมแก๊สในภาชนะแล้วก็ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่แบบจำลองแก๊สอุดมคตินะครับ ที่เขาบอกว่าปริมาตรของแก๊สจะเท่ากับปริมาตรของภาชนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขารวมแก๊สในภาชนะ แปลว่าปริมาตรรวมนะครับ จะต้องเท่ากับปริมาตรของภาชนะนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องดูดีๆนะครับ ตัวนี้ทีนี้พลังงานจลน์นะครับ ที่มีสูตรเกี่ยวข้องกับความดันแล้วก็ปริมาตรก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับ ก็คือสูตรพลังงานจลน์มีค่าเท่ากับ3/2ความดันคูณปริมาตร พลังงานจลน์ของสารสีแดงก็มีค่าเท่ากับ3/2 P1 V1 นะครับ บวกกับสารสีฟ้า ก็มีพลังงานจลน์3/2 P2 V2 นะครับ ได้เป็นพลังงานจลน์หลังจากผสมแล้วนะครับ ก็คือ3/2ความดันผสมคูณกับปริมาตรรวมนะครับ สิ่งที่มีเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยก็คือค่าคงที่นะครับ3/2หารไป ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้ P1 V1 นะครับ บวกกับ P2 V2 มีค่าเท่ากับความดันรวมนะครับ หรือความดันผสม เราใช้ความดันผสมนะ เพราะว่าความดันมันเอามาบวกกันเลยไม่ได้นะครับ ความดันผสมคูณกับปริมาตรรวม ข้อนี้ถ้าเกิดเขาต้องการให้หาความดันผสมนะครับ เราก็ย้ายข้างโดยการเอาปริมาตรรวมนะครับ มาหารฝั่งนี้ ก็จะได้ว่า P1 V1 บวก P2 V2 นะครับ ส่วนด้วย ปริมาตรรวมนั่นเองนะครับ ทีนี้อย่าลืมว่าถ้าเกิดรวมในภาชนะนะครับ ถ้าเกิดเรารวมแก๊สไว้ในภาชนะเดียวกัน ปริมาตรรวมนะครับ จะเท่ากับปริมาตรของภาชนะนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้รวมในภาชนะ เราก็เอา V1 นะครับ บวกกับ V2 ซึ่งส่วนมากเวลารวมแก๊สแล้วเขาจะรวมในภาชนะอยู่แล้วแหละนะครับ แต่นักเรียนก็ต้องดูดีๆว่าภาชนะนั้นมีปริมาตรเท่าไหร่นะครับ ตัวนั้นจะเป็นปริมาตร